สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SE Chill นะครับ การรีวิวอาหารในสไตล์ชิลๆนะครับ วันนี้ครับมาดูว่าเราจะนำอะไรมารีวิวนะครับ ซึ่งก็เป็นการรีวิวครั้งแรกนะครับ ผมก็มาดูกันเลยครับว่าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ท่านชมกันนะครับ ปึ๊บ มันคืออะไรครับ นี่เลยครับมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับของเซเว่นนะครับที่ อาจจะมีมาสักพักนะครับ หลายท่านอาจจะ ได้ไปอุดหนุนแล้วบ้างครับ แต่ว่าวันนี้ผม เอามาให้รีวิวให้ท่าน ชมกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเมื่อเปิดมานะครับ ก็เราจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็น มะม่วงนะครับ มะม่วงครับแล้วก็ให้ น้ำปลาหวานมาด้วยนะครับ ก็ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนะครับ ก็ ราคาจากเซเว่นยี่สิบบาทนะครับ ก็ลองมาชิมนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงจะแตกต่างกับ ข้างนอก หรือเปล่านะครับ ก็ลองเลยครับ อืม ก็ มะม่วงก็ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะครับ น้ำปลาก็กำลังพอดีครับ กินได้ครับ อืม โอเคครับ ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ